ประเทศไทยเนี่ยบริบทก็เริ่มเปลี่ยนไปแล้วในทางที่ดี แล้วก็เราก็ได้รับการ ranking ในต่างประเทศค่อนข้างจะดีในแง่การควบคุมโควิด เราก็จะมีความจำเป็นที่จะทำให้เศรษฐกิจได้ดำเนินต่อไป นักท่องเที่ยวต่างประเทศนะหลายคนเขาก็รอวันที่จะกลับมาเที่ยวประเทศไทย ก็คือค่อยๆเปิดรับนักท่องเที่ยวในรูปแบบที่เราควบคุมได้นะครับ แต่ก็ทุกอย่างก็จะต้องเป็นตามระเบียบ แล้วก็ตามมาตรการที่เรามีไว้ผ่านมติครม.นะครับ มีการประสานกันระหว่างกระทรวงสาธารณสุข แล้วก็การท่องเที่ยว แล้วก็กระทรวงการต่างประเทศด้วยกันนะครับ เพื่อจะได้มีโครงการนี้ขึ้นมา จะเห็นได้ว่ามีการเตรียมการแล้วสำหรับเดือนตุลาคมนี้ ทางกระทรวงการต่างประเทศแจ้งไปยังสถานทูตไทยทั่วโลกแล้วให้เตรียมพร้อมรับการสมัครขอวีซ่า STV นะครับ ซึ่งก็จะมี 2 ส่วน ส่วนแรกก็คือการขอ COE นะฮะหรือ Certificate of Entry เหมือนเดิม เหมือนกับช่วงที่ผ่านมา ซึ่งก็มีเอกสารขั้นตอนหลายๆอย่าง การสมัครโรงแรมที่จะไปควอรันทีน การมีเอกสารประกันสุขภาพ การมีใบรับรองปราศจากโควิด 72 ชั่วโมง แต่ควบคู่กับนั้นนะก็คือการสมัครขอวีซ่า STV ซึ่งก็มีเอกสารเพิ่มเติมนะครับสำหรับ บุคคลที่มาจากประเทศที่เข้ามาได้ ซึ่งประเทศนี้ก็ขอเรียนว่าเป็นประเทศที่มีความเสี่ยงต่ำ แล้วก็เป็นการพิจารณาการให้การตรวจลงตราวีซ่ารายเป็นรายกรณีไป STV เนี่ยจะให้เข้ามาประมาณ 90 วัน และต่อได้อีก 2 ครั้งก็คือรวมแล้ว 270 วัน เดือนตุลาเป็นเดือนทดสอบ แต่ละกลุ่มที่เข้ามาเนี่ยก็จะไม่เกิน 100 150 คน อาจจะมีประมาณ 3-4 กลุ่มจากประเทศที่มีความเสี่ยงต่ำในเอเชียก่อน เราก็คงจะทดสอบก่อนว่าเดือนแรกที่มีกลุ่มละ 100 150 คน 3-4 กลุ่มเนี่ย เราจะบริหารได้มากน้อยเพียงใดดีแค่ไหน ควบคุมได้แค่ไหน มีการทำตามมาตรการต่างๆ แล้วก็ให้เป็นที่ประจักษ์ให้รู้กันว่าถ้าจะเข้ามาเมืองไทยเพื่อการท่องเที่ยวในช่วงนี้ เราก็ต้องการนักท่องเที่ยวที่มีคุณภาพ ไม่ทำผิดระเบียบของเรา ถ้าเป็นอย่างนั้นได้ก็คงจะเพิ่มจำนวนโควต้าได้ต่อไปในเดือนต่อๆไป เดือนนี้ก็ถือเป็นเดือนนำร่องครับ ศูนย์ปฏิบัติการด้านต่างประเทศของสบคนะฮะก็มีหน้าที่ที่สำคัญในการคัดกรองนะครับคนที่จะเข้ามาการประสานงานช่วงที่เปิดให้นักท่องเที่ยวเข้ามาด้วยวีซ่าพิเศษ ความเข้มข้นเนี่ยก็ยิ่งต้องเพิ่มเข้าไปใหญ่นะครับ เพราะว่าถึงแม้ว่าช่วงนี้ตัวเลขเราไม่สูง แต่เราก็ไม่อยากให้มีการระบาดในรอบ 2 ทางกระทรวงการต่างประเทศก็ได้สั่งการให้สถานทูตไทยทุกแห่งเนี่ยมีความเข้มข้นในการตรวจเอกสารตรวจสอบการใบสมัครแล้วก็ข้อมูลต่างๆ เรามีเป้าหมายที่ดีเพื่อจะช่วยอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวช่วยเศรษฐกิจของประเทศไทย ขณะเดียวกันเราก็ยังคงคำนึงถึงความปลอดภัยทางด้านสาธารณสุขการปลอดเชื้อโรค ศบคทางรัฐบาลก็พยายามอย่างเต็มที่เพื่อจะสร้างความปลอดภัยให้กับพี่น้องชาวไทยทุกคนมาโดยตลอดนะครับ ก็ขอให้ทุกคนมีความมั่นใจนะครับว่าเราทุกคนช่วยกันไม่ว่าจะเป็นภาครัฐ ภาคเอกชน พี่น้องชาวไทยทุกคนทั่วประเทศช่วยกันมาถึงจุดนี้แล้วเนี่ย ไม่มีทางที่เราจะทำให้มันเสียหรือว่าพังไปได้